สวัสดีครับ อยู่บุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ได้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยนะครับผมเมื่อคืนนะครับก็เรียกว่ามีนัดพิเศษที่สุดแล้วนะในวงการฟุตบอลนะครับก็คือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับคือเรอัลมาดริดนะครับพบกับดอร์ทมุนด์นะครับผมก็เป็นเรอัลมาดริดครับที่สามารถ คว้าถ้วยนี้ไปได้สำเร็จนะครับก็ถือว่าไม่พลิกโผนะไม่พลิกความคาดหมายนะครับเพราะผมเชื่อว่าก่อนเตะเนี่ยถึงจะเป็นนัดชิงก็จริงนะครับแต่ว่าภาษีทางเรอัลมาดริดเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนกว่าดอร์ทมุนด์พอสมควรนะครับเรียกว่าเก๋าในถ้วยนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้นะ2-0เลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็มีการสัมภาษณ์นะถึงจู๊ด เบลลิงแฮมนะครับซึ่งเป็นนักเตะเขาเรียกว่าตอนนี้ก็เป็นตัวสำคัญที่สุดของมาดริดก็ว่าได้ในอายุที่ยังน้อยนะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยดีกว่านะจู๊ด เบลลิงแฮมบอกว่านะครับว่าตัวเองเนี่ยพูดไม่ถูกเลยนะครับในการที่เขาได้แชมป์ถ้วยนี้มานะตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาทุกคนนักเตะทุกคนนะใฝ่ฝันที่อยากเล่นถ้วยนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาสามารถไปถึง แชมป์ได้เลยนะฮะสามารถครอบครองมาได้นะครับแล้วเขาเหมือนฝันที่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาไม่มีคำพูดใดๆเลยนะครับที่จะอธิบายความรู้สึกของเขาได้นะคือมันเข้าใจนะอารมณ์แบบนี้นะสำหรับถ้วยบิ๊กเยียแบบนี้นะมันก็คงเต็มล้นปรี่นะครับผมแล้วก็ต้องดูต่อไปครับว่าเบลลิงแฮมนะครับจะคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกกับมาดริดเนี่ยอีกกี่ถ้วยนะครับในอนาคตเพราะว่าตอนนี้น้องยังอายุน้อยมากๆนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยกับถ้วยแชมเปี้ยนลีกเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นของคู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่ายังมีโอกาสอีกเยอะนะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับที่จะคว้าถ้วยต่อถ้วยนี้ในปีต่อๆไปนะครับและยิ่งตอนเรอัลมาดริดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็นทีมที่ gen ใหม่อ่ะนะครับกำลังผลัดเปลี่ยนนะครับแล้วก็กำลังจะเป็นการผลัดเปลี่ยนที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าเพิ่งเปลี่ยนนะก็น่าสนใจมากๆนะสำหรับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ยินดีกับแฟนๆมาดริดทุกคนด้วยนะครับที่สามารถคว้าแชมเปี้ยนลีกถ้วยนี้ไปได้นะครับในปีนี้ครับผมโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับเมื่อกี้พูดถึงนักเตะแล้วใช่ไหมครับก็จะพูดถึงผู้จัดการทีมบ้างนะพี่แจ้งเรานั่นเองนะครับคาร์โลอันเชลอตตินะครับเขาบอกว่านะฮะ ตัวเขาเองเนี่ย happy มากๆนะในการคว้าถ้วยนี้มานะแต่เขาก็ยอมรับว่าภายในครึ่งแรกนะครับของการแข่งขันเนี่ยเขาไม่ happy เอาซะเลยนะครับในการที่เขาเจอกับดอร์ทมุนด์ครั้งนี้เนี่ยครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยสามารถเขาเรียกว่าทำเกมในรูปแบบที่ตั้งใจมาเล่นได้นะนั่นคือการที่ รับอย่างเหนียวแน่นและสวนอย่าง น่ากลัวนะครับอันตรายนั่นคือทางของเขาอยู่แล้วแล้วก็ดอร์ทมุนด์สามารถทำแบบนี้อยู่ได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาครึ่งแรกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นกังวลมากๆนะครับสำหรับคาร์โลอันเชลอตตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับครึ่งหลังก็สามารถที่จะ ทำเกมนะครับไปตามแผนของตัวเองได้นะครับแล้วก็ใช้ความเก๋านะครับบทเอาชนะไปได้นะ2-0นะครับทำให้ อันเชลติเนี่ยก็สามารถคว้าถ้วยนี้อีกครั้งนะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขานะสำหรับคาร์โลอันเชลตินะครับที่สามารถคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับโค้ชคนนี้นะครับมันมีจุดหนึ่งสำหรับที่ผมแปลกใจของคาร์โลอันเชลตินะนั่นคือตอนที่เขาย้ายไปเอเวอร์ตันนะเพราะว่าคาร์โลอันเชลติเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะคุมทีมใหญ่ๆตลอดนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะครับแต่ว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาไปย้ายไปอยู่เอเวอร์ตันนะครับตอนนั้นเป็นอะไรที่ผมรู้ขาลงแกหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการให้สัมภาษณ์ออกมานะครับว่าที่เขาย้ายไปเอเวอร์ตันเนี่ยเพราะเอเวอร์ตันเนี่ย กำลังแบบทะเยอทะยานสุดขีดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ซื้อนักเตะนะครับตามที่พี่แจ้งเราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเป็นการท้าทายแบบใหม่สำหรับเขานะครับแล้วก็ปีที่เขามาคุมเอเวอร์ตันก็ต้องบอกเลยว่าเอเวอร์ตันทำผลงานได้ดีนะครับไปถึงกลางตารางเลยทีเดียวนะครับปกตินี่จะอยู่ช่วงหลังท้ายอะไรอย่างนี้นะฮะดีโซนตกชั้นแต่ว่าตอนคาร์โลอันเชลติเล่นนี่ก็แอบมีลุ้นบอลยุโรปเบาๆเหมือนกันนะครับสุดท้ายกลับมาเรอัลมาดริดนะครับทำเอเวอร์ตันได้ปีเดียวนะครับเขาก็บอกตรงๆว่าตัวเขาเองเนี่ยถ้าเป็นทีมอย่างมาดริดต้องการตัวมีใครปฏิเสธได้แล้วก็กลับมานะครับแล้วก็สามารถคว้านะครับแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นประดับบารมีตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับถ้วยใหญ่ใบนี้อันนี้ก็สุดยอดมากๆนะครับสำหรับคาร์โลอันเชลติครับ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับอีกหนึ่งคนนะมิดฟิลด์ที่ทั้งโลกจับตามองอยู่ต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่าน่าสนใจมากๆคอบบี้ไมนูนั่นเองนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบอกเลยว่าเด็กคนนี้นะฮะ top form จริง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเขาเรียกว่าแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในระยะเวลาอันสั้นนะครับแต่ว่าแพรวๆเหลือเกินนะครับทั้ง เกมรุกเกมรับนะครับแล้วก็เทคนิคอันนี้คือสำคัญมากๆคือเล่นบอลสวยงามมากๆนะสำหรับเด็กคนนี้เล่นแบบโอ้โหใจนิ่งกว่าผู้ใหญ่เยอะนะครับผมเล่นข้างผู้ใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับในเรื่องของสโมสรอื่นเริ่มจับตามองนะครับทั้งเรอัลมาดริดก็แอบมีวี่แววที่สนใจไปดูเช่นกันนะครับแล้วก็พอมันมีหลายๆสโมสรเริ่มสนใจเนี่ยเขาก็เลยพูดถึงสัญญาของไมนูกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจัดการยังไงกับนักเตะคนนี้นะครับที่จะรั้งให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับโดยสมบูรณ์โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเขาคิดกันว่าสัญญาของไมนูเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ถ้วยฟุตบอลยุโรปนะครับที่ทีมชาติจะเตะกันนะครับหลังจากที่แข่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการถกกันใหม่นะครับในเรื่องของสัญญาของไมนูและเชื่อเหลือเกินครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังคงที่จะจัดการกับไมนูได้อย่างไม่ได้เกียรตินะครับต้องใช้คำว่าไม่ได้เกียรตินะครับเพราะว่าแมนยูจะมีอะไรประหลาดๆบ่อยๆต้องยอมรับตรงๆว่ายิ่งเป็นนักเตะที่เขาแบบมีใจให้อะไรอย่างเงี้ยนะอย่างไปดูอย่างเงี้ยที่รักสโมสรอย่างล้นปรี่เหลือเกินนะครับเขาก็จะชอบแบบมีสัญญาที่ค่อนข้างเอารัดเปรียบนะสำหรับผมเองนะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ในยุคของเกเซอร์หรืออะไรก็ตามนะครับที่เราจะเห็นว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทเรื่องของค่าตัวนะครับที่มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในทีมค่อนข้างมากนะครับมันทำให้เกิด คอรหานะครับและ balance ในทีมผมเนี่ยมันเสียนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องดูกันต่อไปว่าไมนูเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจัดการอย่างไรนะครับอันนี้ต้องดูกันเลยนะครับแต่เชื่อว่าแมนยูจะจัดการได้นะครับในยุคใหม่นะครับของเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับก็คิดว่าจะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะตัวนักเตะค่อนข้างที่จะ รักและเคารพสโมสรมากๆอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าแมนยูเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าจะไม่น่ามีอะไรที่เกิดประหลาดเกิดขึ้นนะครับผมก็หวังว่าแมนยูจะเซ็นสัญญาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอย่างราบรื่นครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับข่าวนี้นักเตะคนโปรดของผมนะครับโอซิมเฮนนั่นเองแหละครับผมศูนย์หน้าของนาโปลีนะครับคนนี้เรียกว่าสำหรับผมนะผมว่าครบเครื่องมากๆนะครับในศูนย์หน้าปัจจุบันที่มีอยู่นะผมให้1 ใน 3เลยแล้วกันนะครับที่เรียกว่าน่ากลัวนะครับเล่นฟุตบอลนะครับเป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่องนะครับทั้งโหม่งทั้งยิงทั้งกระชากสามารถจบได้ในคนเดียวเลยนะก็มีข่าวนะครับล่าสุดกับอาร์เตต้านะครับของอาร์เซนอลนะว่าอาร์เซนอลต้องการตัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับเพราะว่าทางนาโปลีเนี่ยตั้งเป้าไว้นะครับสำหรับโอซิมเฮนเนี่ย ไม่ต่ำกว่า130นะครับถึงจะเริ่มคุยได้นะครับต้องไม่ต่ำกว่า100ครับ100ต้องมีคุยก่อนนะครับสตาร์ก็คือต้อง100ก่อนซึ่งแน่นอนครับอาร์เซนอลตอนนี้หลังจากซื้อเดคลานไลท์ไปหลักร้อยแล้ว100 ล้านนะฮะก็ทำให้ มันเป็นดีลที่ยากนะครับที่จะจ่ายโอซิมเฮนได้ถึง100 ล้านปอนด์ขึ้นไปอีกนะครับผมก็ต้องคงมีการ ขายนักเตะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันพอสมควรนะครับซึ่ง ดีลเนี้ยผมมองว่ายังค่อนข้างยากต่อให้นักเตะจะยังไงก็ตามนะครับผมก็เป็นข่าวที่น่าสนใจแต่ถ้าอาร์เซนอลได้โอซิมเฮนจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโหน่ากลัวนะน่ากลัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยระบบการเล่นของอาร์เซนอลที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับถ้ามีศูนย์หน้าแบบระดับโอซิมเฮนมาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่แมนซีก็แมนซีเถอะนะ <laughs> น่ากลัวจริงๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าบอลสไตล์ อาร์เตต้ากับโอซิมเฮนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าขาเลยแหละสำหรับผมนะผมคิดว่าโอซิมเฮนน่าจะ ระเบิดฟอร์มได้เปรี้ยงมากๆเลยแหละนะครับในการที่ถ้าเกิดย้ายมาอาร์เซนอลจริงๆนะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าโอซิมเฮนจะได้ย้ายมาอาร์เซนอลหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าณปัจจุบันนะตอนนี้นะผมเชื่อว่า นาโปลีนะครับน่าจะยากที่จะรั้งแล้วนะครับในการที่ สัญญาอะไรต่างๆของโอซิมเฮนเนี่ยมันเริ่มหมดนะครับแล้วผมก็เชื่อว่านักเตะน่าจะทะเยอทะยานนะครับในการที่จะ ออกไปคว้าประสบการณ์ใหม่ๆนะครับหรือไปลุ้น ถ้วยใหญ่ๆนะครับกับสโมสรที่มันแบบว่า ใหญ่ใหญ่พอที่จะบุกทุกถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่นแบบเรอัลมาดริดนะครับทีมใหญ่ๆต่างๆที่เรารู้กันนะครับผมก็มันยังไงมันก็น่าจะครบเครื่องกว่านาโปลีนะครับในสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับโอซิมเฮนนะครับและอาร์เซนอลนะครับผมโอเคครับมากันที่ข่าวสุดท้ายกันนะครับผมก็ขอพูดถึงยูซุฟโฟฟาน่าแล้วกันนะครับผมคนนี้เป็นมิดฟิลด์ของโมนาโกนะเรียกว่าฟอร์มการเล่นแพรวๆนะครับแล้วก็ มีหลาย ๆ ทีมสนใจตัวเขานะครับค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวนะครับผมอาทิเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเงี้ยนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมโอ้โหเห็นไหมเอซีมิลานนะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดเรียกว่า ยักษ์ใหญ่ทุกลีกต้องการตัวเขานะครับสำหรับโฟฟาน่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเขาก็ยังมองว่าสุดท้ายแล้วจะให้เป็นเรื่องของ ทาง เอเจนต์นะครับหรือทางสโมสรเนี่ยเป็นคนเลือกให้เขาแล้วกันนะครับเพราะยังไงเขายังมีสัญญาอยู่นะครับกับโมนาโกนะครับซึ่งถ้าไม่ได้เกิดการดิวย้ายทีมแต่อย่างใดเนี่ยเขาตัวเขาเองก็ยัง happy ในการที่จะเล่นให้กับโมนาโกต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นไหมการพูดออกมาแถลงข่าวเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้นซะทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเอาง่ายใครจะเอาให้รีบจบดีลซะ <laughs> นะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายๆสโมสรที่ต้องการตัวเขาอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสนะครับในการประสบความสำเร็จมากกว่าโมนาโกนะครับแล้วก็ได้ลุ้นเล่นถ้วยที่มัน ใหญ่ๆเนี่ยที่เข้ารอบลึกๆได้เนี่ยด้วยศักยภาพของทีมด้วยนักเตะต่างๆหลายๆคนของทีมนะครับแต่ละทีมที่ผมพูดถึงมา4ทีมอะยังไงก็ดูแข็งแกร่งกว่าโมนาโกอยู่นะครับแต่ต้องยอมรับนะโมนาโกปัจจุบันนะครับในลีกฝรั่งเศสไม่ใช่ทีมที่ล้มง่ายๆเหมือนกันเลยครับผมถึงเขาจะไม่มีอัดแน่นไปด้วยซูเปอร์สตาร์นะครับแต่ว่าโมนาโกเป็นทีมที่เคี้ยวยากนะครับแล้วก็เป็นสโมสรลุ้นแชมป์เต็มตัวเหมือนกันสำหรับโมนาโกนะครับในลีกฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโฟฟาน่าก็เป็นส่วนสำคัญนะครับหนึ่งคนเลยในนั้นที่ทำให้โมนาโกแข็งแกร่งแบบนี้นะครับผมก็น่าสนใจมากๆต้องติดตามต่อไปครับสำหรับอนาคตนะครับของโฟฟาน่าและโมนาโกนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ